สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 12 เมษายน 2566 นะครับจากข้อมูลเอกสารที่รั่วไหลจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ ล่าสุดนั้นเนี่ยครับมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเพิ่มเติมนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีผู้นำของอียิปต์ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ผลิตจรวดจำนวน 40,000 ลูกเพื่อส่งให้รัสเซียอย่างลับๆเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหากับชาติตะวันตกซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา อียิปต์นั้นเป็นประเทศผู้รับการช่วยเหลือรายใหญ่จากสหรัฐและเป็นชาติพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐในตะวันออกกลางตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าเอกสารลับบางส่วนที่ลงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 บอกถึงการสนทนาระหว่างประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีผู้นำของอียิปต์กับเจ้าหน้าที่ทางทหารระดับสูงเนี่ยครับของประเทศ เอกสารลับระบุถึงแผนการที่อียิปต์นั้นจะมอบกระสุนปืนใหญ่และดินปืนให้กับรัสเซียอย่างลับๆอีกด้วยการให้อาวุธกับรัสเซียเพื่อทำสงครามในยูเครนอาจเป็นความเสี่ยงต่ออียิปต์เองแม้ว่าอียิปต์จะกระชับความสัมพันธ์กับรัสเซียมากขึ้นก็ตามแต่อียิปต์ยังคงเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นกับสหรัฐซึ่งให้การช่วยเหลือด้านความมั่นคงมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี เอกสารลับไม่ได้ระบุว่าเหตุใดรัสเซียจึงต้องการจรวดแต่ที่ผ่านมานั้นกองทัพรัสเซียใช้จรวดไปเป็นจำนวนมากในสงครามและรัฐบาลสหรัฐเองก็อ้างว่าเกาหลีเหนืออาจส่งกระสุนปืนใหญ่ให้รัสเซียอย่างลับๆและจีนก็อาจจะคิดแบบเดียวกันอียิปต์เป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญของสหรัฐในตะวันออกกลางและก็พยายามที่จะวางตัวเป็นกลางในความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติตะวันตกกับรัสเซียในเรื่องของสงครามยูเครนเนื่องจากว่าอียิปต์ต้องการป้องกันความเสี่ยงจากการที่สหรัฐเริ่มมีบทบาทในภูมิภาคแห่งนี้น้อยลงและอียิปต์นั้นต้องการหาวิธีใหม่ในการปกป้องความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการทหารของตนเองด้วย หลังจากที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกก็ปรับตัวสูงขึ้นและได้สร้างแรงกดดันอย่างมากต่ออียิปต์ซึ่งเป็นประเทศผู้ซื้อข้าวสาลีมากกว่า 80% จากรัสเซียและยูเครนในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้บรรดาประเทศต่างๆนั้นเนี่ยก็เลยต้องการที่จะช่วยเหลือรัสเซียเช่นเดียวกันกับทางด้านอียิปต์นะครับที่ประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลอันซีซีผู้นำของอียิปต์นั้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เดินหน้าผลิตจรวดเพื่อส่งมอบไปยังรัสเซียนะครับเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากเอกสารลับที่มีการออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าความเป็นจริงนั้นไม่ทราบได้นะครับว่ามีอย่างที่มีการรายงานหรือเปล่าหรือว่าเอกสารลับเหล่านั้นเนี่ยเป็นของจริงเท็จประการใดแต่ว่าเบื้องต้นเพนตากอนหรือว่าสหรัฐอเมริกาออกมายอมรับว่าเอกสารเหล่านี้น่าจะเป็นเอกสารที่มีการรั่วไหลและก็เป็นเอกสารที่คล้ายๆกับพวกเขานั้นสรุปส่งให้กับทางด้านผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับ